อได้อยู่เป็นสองสามเดือนพู้นได้
เอาแช่ฟรีซไว้เอาแช่ช่องเย็นไว้
เออแช่แช่ช่องเย็นไว้นี่ล่ะแช่ช่องผักไว้นี่
แช่ช่องผักไว้
อืม
เอ้า มันบ่ไข่ฝ่อบ่อ้าย
บ่บ่บ่เป็นหยังข้อยแช่งวดก่อนออกดีคือหยังนี่ข้อยเฮ็ด ที่แรกข้อยเฮ็ดมาใหม่ใหม่ข้อยเอาเก็บได้ข้อยเอาเข้าฟักเข้าฟักออกมาพร้อมกันบาดนี้
บ่ โอ้ มันออกบ่พร้อมกัน
ไปถามเขาก็ว่าโอ้ยใส่ช่อง อั่น ตู้เย็นไว้เด้อเขาว่า
จั่งท่าเอาออกพร้อมกันเทื่อเดียวเลย
เออเหมือนกัน ออกดีได้
บ่
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายหมอลำทำเกษตรมาอีกแล้วจ้า พี่น้องเกษตรกรผู้ที่เลี้ยงตั๊กแตนปาตังก้าเจอปัญหานี่บ่จ้าพอตอนช่วงเก็บไข่เอาไข่ไปฟักไข่ออกบ่พร้อมกันแหมพี่น้อง เป็นรุ่นไผรุ่นมันตัวน้อยก็น้อยตัวใหญ่ก็ใหญ่เจอปัญหานี่บ่ถ้าพี่น้องเจอปัญหานี่ตามมาเบิ่งในคลิปเลยเด้อจ้ามื้อนี้หมอลำมีเทคนิคดีๆในการเลี้ยงตั๊กแตนเฮ็ดจั่งใดให้รสชาติดีนำเด้ถ้าพี่น้องพร้อมแล้วปะเข้ามาเบิ่งในคลิปพร้อมๆกันจ้า
ครับสวัสดีครับคุณสมศักดิ์บุญรองมื้อนี้มีโอกาสได้มาเยี่ยมยามถามข่าวค่ะ เป็นจั่งใดอ้ายตั๊กแตนเฮา
แต่ก็ดีอยู่แล้วคันมีหญ้ามันกินหลาย
เลี้ยงมาแล้วจักชุดล่ะจ้ะ
สามชุดแล้วชุดที่สามนี่
คืออยู่แม่นบ่
คืออยู่คืออยู่มันได้ขี้มันตากขี้มันแห้งๆยามบ่มีฝนนี่ตากแห้งๆไปให้ปลากินปลามักมันหอม
โอ้เอาโยนลงให้ปลากิน
โอ้ยปลามีเท่าไหร่เห็นเบิดซุตัว
โอ้
หอมนั่งเบิ่งปลากินอันอันขี้ตั๊กแตนบานสนุกบานตัวมันบ่ได้ซื้อเนาะ
เอาขี้ตั๊กแตนให้ปลา
ตั๊กแตนให้ปลา
ลดต้นทุน
ลดต้นทุน
โอ้ บัดนี้หญ้าที่เราให้กินส่วนมากสิเป็นหญ้าหยังอ้าย
หญ้าก็เปลี่ยนแล้วปลูกตัดแล้วก็ปลูกใหม่นำเอาลำมาปลูกใหม่
หญ้าหญ้าทั่วไปนำ
เออหญ้าทั่วไปนำหญ้าหวานนำหญ้าในนำแล้วถมกันไปใบไผ่นำ
กินเบิดซุแนว
กินทุกแนว
โอ
คันห้ยังก็เอาอันนั้นแหละ
ย คันอันใดเอาอันนั้น
เออ
บัดนี้อัน
บ่ทันหายก็เอาขนมให้กิน
ฮะ ขนมหยังอ้าย
ขนมเขียงขนมเกี๊ยบกุ้งเพิ่นมัก
เอ้า
หากินเด้อน้ำหนักดี
ว่าไปอีกแล้วเว้ย
หวานมันตั๊กแตนบาดนี้
เอ้า ว่าไปอีก
สิเบิ่งแล้วว่าสิเบิ่งน่ะเอาสิเบิ่งได้สองขีดน่ะ
เอ้าบัดนี้เราเอาให้กินตอนช่วงใดอ้าย
ส่วนมันออกปีกแล้วมันใหญ่แล้ว
จั่งเอาให้กิน
เพราะว่ามันจั่งมุดจั่งสิบ่มาหามันไล่มันมีแต่ขี้แตนมุดมันเหม็นขี้ตั๊กแตนบ่กล้าเข้า
โอ้ สิระวังยากแต่ตอนน้อย
เออขั้นตอนหน่อยเอาไปกินให้มุดเข้าก่อน
เห็นอยู่ในจานอ้ายเอาหยังให้มันกินอยู่ในจานนั่น
ไป
เข้าไป
เอาไป
เอ้า เอาเข้าไปตั๊กแตน
เพิ่มความมันตัว
เอ้า มันจะมากินดีแท้จุ่ม
เขามาเขามาเขาไม่ปลามัน
ฮะ
เขาไม่ปลามันมันก็แกงกินก็สิมันนำกันตัว
<laughs>
เฮ็ดจั่งใด
อุ๊ย
หาแนว หาแนวคิดให้มันแซ่บกว่าเก่านี่เดี๋ยวนี้
โอ้ สิปรุงไว้ตั้งแต่อยู่ทางนอกพี้
สิปรุงไว้ปรุงไว้ตั้งแต่ตอนให้อาหารสิปรุงไว้เลยล่ะ
โอ้
พร้อมให้
ย
เอาให้คนกินนี่แบบว่าติดใจเลยนะ
เอาห้ำเอาเข้าไปให้
เอามาเข้าไปเอาเข้า
เอาใส่ในจานไว้ให้เลย
ใส่จานไปให้กินเบิดได้นั่นนี่มันเช้าแลงมาเบิดได้นั่น
อันกินยำๆๆๆนี่
โอ้ยกินบ่เช้าเนาะข้อยบ่ออกจากจานเนาะ
ฮ้วย
หวงกันแหล้วเป็นตากันออกเป็นตากันเข้า
ข้าว ข้าวปลากิโลละสิบบาทเดะอ้าย ข้าวปลากิโลละสิบบาท
กิโลสิบโลหนึ่งก็ได้อยู่เฮ้อ สิบโล
โอ้
อืม
เอาใส่จานไว้ให้นั่น
อาจารย์ว่า
โอ้
กินกินหญ้าแหน่กินข้าวปลาแหน่
บัดนี้ อั่น อั่น อายุเพิ่นนั่น เราเลี้ยงมานั่นจักมื้อเพิ่นจั่งออกปีก คันถ้าเราเลี้ยงแบบให้ ให้กินแบบอุดมสมบูรณ์นี่
ฮ้วย สามสิบสี่สามสิบห้ามื้อ สามสิบ สามสิบมื้อบ่ สามสิบมื้อนะ
สามสิบมื้อออกปีก
อืม วันมันได้สี่สิบห้ามื้อ สิบหกมื้อแกงข้อย
บัดนี้อั่น
ไข่ได้งวดหนึ่งงวด ไข่ได้งวดหนึ่งแล้วนี่
เก็บไข่ เก็บไข่บัดนี้ เก็บ เก็บจั่งใดอ้ายไข่มันน่ะ
ฮ้วย
เพราะว่า เพราะว่าเห็นอ้ายเอา อั่น เอาใส่ เอาขี้ดินทรายเทเป็นกองเป็นกองไว้เลยนั่นนะ
เออ ก็ไปนั่งในหั้นแหล้ว นั่งเขี่ยหาเห็ดเผาะนี่ติ
โอ้
เขี่ยไปเรื่อยเรื่อย
แบบว่าเราบ่ได้เอาใส่ถาด
บ่
เอ้า คือบ่ใส่ถาด
คร้านยอเข้ายอออก
คร้านยอเข้ายอออก
อืม แล้วก็เอาไปเก็บไว้ว่าย่อออกมาเก็บข้างนอกก็ว่า
เออ บัดนี้ก็ยอเข้าไปอีก
ย่อย่อเข้าไปอีกมันก็หนัก
โกงโกเกงเกเจ็บแอว
ปวดหลังปวดแอวมานั่งใส่โลดกับมันโลด
โอ้ เอาตั่งเข้าไป เอาไปยามมื้อแลงเอา
นั่งก็ไปนั่งเออ
เขี่ยยามมื้อแลงเอาจั่งบ่ร้อน
เขี่ยยามบ่ร้อนยามมื้อเช้าแต่เช้ากับยามมื้อแลง
อืม
พอเราไปหาเห็ดอยู่ในป่านี่ล่ะ
โอ้ ให้คิดซะว่าเราไปหาเห็ด
อืม เออ หาเดี๋ยวเอาแต่ตัวงามไข่ใหญ่ใหญ่
<laughs>
เป็น
บัดนี้ไข่ตัวมันบ่ใหญ่เฮ็ดจั่งใดอ้ายบ่เอา
บ่ใหญ่ก็โยนลงน้ำให้ปลากินให้ไก่กินพู้นแหล้ว
โอ
มันบ่งาม
้ เอาแต่ไข่ตัวใดมันยวงใหญ่ใหญ่
เออ เอาแต่งาม
เอ้า สมมุติว่าอ้ายสิเลี้ยงต่อ ต่อไปงวดใหม่บัดนี้ เรามีวิธีการเฮ็ดให้มันได้ออกรุ่นเดียวกันมีบ่
โอ้ย ก็ฮ้วย เอาใส่ความเย็นไว้นั่นแหล้ว
ใส่ความเย็นแนวใดอ้าย
ใส่ตู้เย็นไว้
หะ
ใส่ตู้เย็นใส่ช่องผักไว้
ใส่ตู้เย็นไว้
เออ
เอ้า เจ้าแช่ไข่ตั๊กแตนบ่เดี๋ยวนี้
แช่ไว้นั่นแหล้ว
แช่ไว้เฮ็ดจั่งใดบัดนี้
บ่บ่ให้มันร้อน ร้อนมันสิออกก่อนหมู่ ให้มันท่าหมู่มันซะก่อน
โอ้ ให้มันท่าหมู่มัน
เออ
โอ้
ท่าหมู่ซะก่อน
ให้มันเป็นรุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกัน
บัดนี้เราไปแช่จั่งซั้นมันชะลอบ่บัดนี้
ชะลอ
ฮ้วย
ฮ้วย คือเขาว่ามันชะลอได้อยู่เป็นสองสามเดือนพู้นใด
เอาแช่ฟรีซไว้เอาแช่ช่องเย็นไว้
เออแช่แช่ช่องเย็นไว้นี่ล่ะ แช่ช่องผักไว้นี่ล่ะ
แช่ช่องผักไว้
อืม
เอ้า มันบ่ไข่ฝ่อบ่อ้าย
บ่บ่บ่เป็นหยังข้อยแช่งวดก่อนออกดีคือหยังนี่ข้อยเฮ็ด ทีแรกข้อยเฮ็ดมาใหม่ใหม่ข้อยเอาเก็บได้ข้อยก็เข้าฟักเข้าฟักออกมาพร้อมกันบาดนี้
บ่ โอ้ มันออกบ่พร้อมกัน
ไปถามเขาเขาว่า โอ้ย ใส่ช่อง อั่น ตู้เย็นไว้เด้อเขาว่า
จั่งท่าเอาออกพร้อมกันเทื่อเดียวเลย
เออเหมือนกัน ออกดีได้
บ่
ไข่ก็บ่ดีออกดี
โอ้ สิแม่นเพิ่นถูกเย็นแล้วเพิ่นออกมาถูกร้อนบ่
โอ้ มันถือ เออ กินหอนตื่นบ่จักแล้วแนวใด
บัดนี้เวลาเราเอาออกมาเราก็เอามาวางไว้เลยตามปกติเลยบ่อ้าย
เออ ก็มาวางไว้ความร้อนหั้นล่ะ ใส่ถุงปุ๋ยใส่หยังไว้
อืม จักมื้อแล้วมันจั่งออก
ใส่ยางคลุม
คันสมมุติว่าเราเอาไปเข้าช่องฟรีซ เราเอาออกมาจากฟรีซ เอามาจากตู้เย็นแล้วเราเอามาไว้
ฮ้วย ออกพร้อมกันดีแต่เจ็ดมื้อแปดมื้อนี่แหละ
ไว้โรงฟัก อาทิตย์หนึ่งก็ออกแล้ว
เออ ทีหนึ่งก็เริ่มออก
แต่มันออกแบบไวแม่นบ่
ออก ออกเทื่อละหลาย
ออกออกเทื่อเทื่อละหลายแม่นบ่
ออกว่าเออ ออกเทื่อละหลายบ่ได้ออกน้อยนะ
โอ้ ว่าไปอีกแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยความรู้ใหม่จ้ะ
บ่ได้ออก ออกชอบ
เขาว่าขี้ตั๊กแตนใส่นาข้าวได้แม่นอีหลีอยู่บ่อ้าย
โอ้ยก็งามแล้วเนาะ
เฮ็ดจั่งใดบาดนี้
โอ้ยตากแห้งๆตากแห้งๆเป็นสอบเป็นสอบเป็นสอบ ใส่คุ กำสะกำสะเทแหน่สะแหน่ใส่ข้าวงามคือหยังนี่
เอารองพื้นเลย
เอองาม้งามงามนี่แตน
โอ ขี้ตั๊กแตนนี่อย่าถือถูกเด้อ
อืม ห่วย
เข้าท่าอยู่ติซั้นอ้าย
ก็งามเหิงงามอยู่หลายปีได้มันบ่แม่น งามเทื่อเดียวคือปุ๋ยเคมีได้
โอ้
งามอยู่เหิง
บัดนี้ใส่ผักนางอ่างหญ้ากับฮั้วกับสวนเราก็
เออ งามงามเหิง
ก็งาม
เอาใส่เหง้ากล้วยเขียวอีหลีเลย
โอ้ เราก็ไปตัดใบกล้วยมาให้ตั๊กแตนบัดนี้
เออ แตนเออเอาขี้มาถมไว้มันก็ มันนำมันกล้วยเราสิเขินเราก็เอาขี้ถมถมเหง้าไว้ แตกหน่อขึ้นมาใหญ่คราวเดียวแล้วตัดอีก
อืม
สนุกให้ตั๊กแตนกินคือเก่า
เป็นวัฏจักร
เออหมุนไปหมุนมาอยู่หั้น
หมุนไปหมุนมามดแดงไต่ขอบด้งมันโง่โค้งเข้าใส่กันคือเก่า
เออ ฮ้วย นำหาใบกล้วยจนว่าบ่ได้สนใจเครือกล้วยเลยตัดเอาแต่ใบมันเครือมันถิ้มไว้กะสามมื้อจั่งพ้อเครือที่มีรากอยู่
<laughs> โอ้ ขอบเอามาให้แต่กะ แต่ตั๊กแตน
อยากได้แต่ใบมันหลาย เอามาไปถิ้มฮอดเครือบาดนี้
<laughs> โอ๊ย เอามีความสุขบ่พ่อใหญ่ศักดิ์
นำหาแต่ใบ
อั่น อ้ายสมศักดิ์
ฮ้วยๆมีความสุขได้
บ่
ดีดีตั่วล่ะ
บ่
ตื่นมาก็เอาให้เพิ่นกินเพิ่นกินก็ ม่วนเห็นมันก็เอาขี้ไปให้ปลาปลาก็กิน
คนก็กินปลาบัดนี้
คนก็กินปลาหมุนกันไปหมุนกันมาอยู่
ตลาดเดะอ้าย เราขายไสซุมื้อนี้
ตลาดบ่ขายให้พี่ให้น้องกินนี่ล่ะเพิ่นก็สั่งอยู่
จ้า ขายให้พี่ให้น้องนำ
อืมผู้ละโลละสามร้อยกว่าบาทนี่ล่ะ
โอ้ ผู้ละร้อยสองร้อยสามร้อยเราก็ขาย
เออเอาขีดหนึ่งสองขีดก็สั่ง
อืม ขายให้พี่ให้น้องเรากินนำแหน่
เออ
บัดนี้คันสมมุติว่ามันหลายเดะ
ส่ง
เราขายไสอ้าย
หลายก็ไปส่งเถ้าแก่เพิ่น
โอ้ ส่งเถ้าแก่เพิ่น
เออ
สรุปก็คือตลาดยังไปได้อีกไกลอยู่เนาะอ้ายเนาะ
ไปอยู่เถ้าแก่เพิ่นก็เอาอยู่คันเรามี ครับเพิ่นก็ว่าให้ขายซะก่อนล่ะเพราะว่าเพิ่นซื้อน่ะมันราคาหนึ่ง
เออ เราก็ขายให้พี่ให้น้องเรา
อืมขายให้เพิ่นกินซะก่อน
อืม สรุปง่ายง่ายก็คือมันยังไปได้อีกไกลอยู่เนาะอ้ายเนาะ
โอ้ยไปได้ไกลตั๊กแตนไปได้บ่เซา
อา ไปได้เรื่อยเรื่อย
ดูเฮ็ดดู
ดู๋บ่ย้านแต่คร้านก่อนแม่นบ่
บ่ ย้านแต่คร้านคันดูนี่ไปได้ตลอด
<laughs> อา โอเคค่ะ ขอบคุณหลายหลายค่ะขอบคุณพี่สัมศักดิ์
คร บ
บุญรอง ขอบคุณพี่น้องผู้เข้ามาชมคลิปเด้อจ้า ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามสวนหมอลำทำเกษตรนำแหน่เด้อจ้า เดี๋ยวคลิปหน้าจั่งค่อยพ้อกันจ้า ขอบคุณหลายหลาย สวัสดีจ้า